โอเคนะครับ ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะที่ผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านออกไปนะครับ นี่น่าจะกลายเป็นคำพูดเปิดตัวของช่องกูแล้วล่ะนะ กูว่ามันน่าจะ เพลินปากดีเนาะผ่านมาแล้วผ่านไปมันแน่ดีจริงๆ โอเคนะครับ ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมสกาวเนาะกับเกม Evocreo นะครับ ในตอนนี้เนี่ย จะไม่มีอะไรมากนะครับผมนะ จะมีการแบบว่าแนะนำ ความเป็นจริงในตอนนี้นะครับ ทำไมใช้คำว่าความเป็นจริงวะ คืออัปเดต ประจำวันอะอัปเดตว่าตอนเนี้ยกูเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ ในเกมเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับผมนะ ก็ ถ้าเรามาตรงนี้ใช่ไหมในผ่านตรงสุสานเนี่ย เราจะต้องอย่าเพิ่งลงสะพานไปนะครับ แล้วก็ ฮะ กูเกลียดตรงนี้มากเลย เดินไม่กี่ก้าวกูเจอตัวละ นะ โอเคนะครับ ก็ไปก่อน แล้วพอเรามาตรงนี้สมมติเราเคลียร์ที่นี่หมดแล้วนะครับ คือเคลียร์ตรงนี้หมดแล้วนะครับ พอมาตรงเนี้ยเสร็จปุ๊บ มันจะเป็นเหมือนสุสานนะครับ แล้วพอกดปุ๊บ มันจะมีครีโอให้เลือก2ตัวนะครับ นั่นก็คือ ไอตัวอัศวินนะครับ อัศวินที่ผมเคยบอกว่ามันเท่นะครับ ไอตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนาะ กับ โซลีนั่นเองนะครับ ก็ คงจะรู้นะครับว่ากูจะเลือกตัวอะไรนะครับ ก็ ถ้าใครที่กำลังแบบว่าลำบากในการหาตัวดีๆ ตัวที่5มาอยู่ในตี้อย่างเงี้ย ก็ ดูคลิปนี้เสร็จปุ๊บก็ไม่ต้องลำบากไปหานะครับ ก็มันก็แจกฟรีอยู่แล้วนะครับ เนาะ ก็นั่นแหละครับ เนาะ ส่วน อันนี้ก็เป็นโซลิสนะ อยากให้ดูโซลิสก่อนแล้วกันนะ อีกตัวหนึ่งอย่าค่อย เป็นโซลิส7ดาวนะครับนะ แล้วก็เลเวล5นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็7ดาวแล้วก็เลเวล5เนาะ แค่นั้นนะครับ แล้วก็ ตัวใหม่แล้วกูจะออกทำไมเนี่ย ตัวใหม่ในตี้ผมตอนนี้ก็คือตัวนี้ครับ เห็นแล้วปุ๊บพวกคงจะสงสัยว่ามันคืออะไรเนาะ ไอ้ โกนิชาเนี่ยนะครับ มันก็คือไอ้ตัวนี้ครับ ในป่าแรกนะครับ มันจะมีตัวอยู่ตัวหนึ่งครับผมที่ค่อนข้างจะหายากอยู่สักนิดนึงนะครับ แต่ว่า ก็ไม่ได้หายากเกินไปนั่นคือมาริสานะครับ ไม่ใช่ มาริชานะครับ มันเป็นหนูนะครับ ธาตุหินแล้วก็ธาตุพืชนะครับ ก็ ค่อนข้างจะหายากสักนิดนึง แต่ว่าตอนแรกๆก็น่าจะหาง่ายอยู่หรอกนะ เพราะเราไม่ตั้งใจจะหามันไง แต่พอเราตั้งใจจะไปหามันเนี่ย แม่งหายากชิบหายนะครับ ก็นี่นะครับ ก็ร่างแรกก็จะเน้น speed นะครับ แต่พอร่าง2มาปุ๊บ มันจะกลายเป็น balance นะครับ ก็คือเน้น defense นะครับ เน้นการป้องกันเนาะ ก็ skill ที่มันมีก็ค่อนข้าง ไม่ใช่ค่อนข้างอ่ะ เป็น skill ที่ดีมากเลยนะครับ บอกเลยว่าดีมากนะครับ เนาะ ดีมากนะครับ แล้วก็ผมก็เอามาแทนเซลโดนะครับ หรือว่านาจาร่างแสงของผมนะครับ เพราะว่า มันทำประโยชน์อะไรผมไม่ได้ แล้วก็ มันถึงจุดอิ่มตัวที่ผมจะใช้ ที่ผมจะเอาตัวนั้นมาเล่นแล้วนะครับ ก็เลย พักไปนะครับ เอาไปเก็บ แล้วก็ ผมก็ได้ใช้ทูมนะครับในการหา skill ดีๆมาใช้นะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็ประมาณนี้เนาะ คือ ability ของตัวเนี้ย แบบว่ามันดีนะครับ ดีมากเลยเนาะ ก็จะมี Tunnel นะครับ ตั้งแต่ร่าง เบลน้อยๆเลยก็มีแล้วนะ ก็เลยเอามาใช้เนาะ ก็ดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมี skill Toxic นะครับ ก็คือ อะไรวะ ไม่ใช่ Toxic อันนี้นะครับ เมื่อ Creo นั้นเปลี่ยนนะครับ หรือว่าอีกฝ่ายเนี่ย มันเปลี่ยนCreo มานะครับผมนะ ตัวที่เพิ่งเปลี่ยนมาเนี่ยจะติดสถานะพิษนะครับ แล้วก็ Immunity นะครับผมนะ ก็คือจะป้องกันนะครับป้องกันนะครับ การติดพิษได้นะครับ แล้วก็ Grounded นะครับ Grounded นี่จะทำให้ไม่ติดสถานะของ Paralyze นะครับ หรือว่าติดชาเนาะ ดีมากนะครับ ability ดีมากนะครับ ไอ้ Turret อะไรเนี่ยนะครับ สีเขียวเนี่ยดีมากนะครับ เนาะ ก็ดีนะครับ ก็เลือกใช้ไปเนาะ ผมก็จะไม่ให้ติดพิษละกันนะครับ ส่วน skill นี่ก็ดีนะครับเนาะ skill ก็จะมี skill ที่เป็น buff ต่างๆมาให้เนาะ อย่างเช่นเนี้ย ก็จะทำให้Acid Spore เนี่ยทำให้อีกตัวนึงอีกฝ่ายที่เราโจมตีไปเนี่ยติดสถานะเลือดไหลนะครับ combo กับติดพิษเนี่ยโคตรดีนะครับเก่งนะครับ แต่ตอนนี้เวล44ก็ค่อนข้างจะบางนิดนึงนะครับ แต่ว่าแรงนะครับ ก็แรงนะครับ ก็ดีนะครับ โอเคเนาะ ก็สำหรับในเกมก็จบไปนะครับ ก็คือแนะนำ อะไรไม่ค่อยได้มากนะครับเนาะตัวอื่นก็ยังเท่าเดิมนะครับ คือขอแนะนำเลยว่าอย่าเวลที่นี่ดีกว่านะครับ คือเวลก็เวลได้แต่ว่ามันค่อนข้างจะตัวเก่งนะครับ มันเก่งมากเนาะเวล40 กว่าเนี่ย เยอะมากนะครับ แล้วก็ ว่าไงอะ ได้เวลน้อยนะครับ ได้เวลน้อยมากนะครับ มันไม่ได้ ได้เยอะแบบว่า เวล40กว่าได้เวลเยอะเนี่ยมันไม่ใช่นะครับ มันได้น้อยมากนะครับ ได้มาทีละจึงทีละจึงเนี่ยโอ้ยขอบคุณมากเลยนะคราวหลังไม่ต้องดีกว่านะครับ เนาะ กูคุยกับใครเนี่ยคุยกับคนดูแหละ โอเค เดี๋ยวต่อไปนี่จะขอแบบว่า แนะนำก่อนไม่ใช่แนะนำสิขอบรรยายก่อนว่าในตอนเนี้ย ผมได้เปลี่ยนจากการที่ปิดยอดผู้ซับผู้ติดตามในช่องเนี่ยเป็นเปิดแล้วนะครับเพราะผมก็มียอดติดตามอยู่ประมาณนี้นะผมนะ30กว่าคนเนาะก็ มาไกลนะครับมาไกล หรือเปล่า ใน1ปีที่ผ่านมาที่ผมลงคลิปปัญญาอ่อน <laughs> กูด่าตัวเองว่ากูลงคลิปปัญญาอ่อนทำห่าเลยวะ นะครับก็ <coughs> ผมได้ลบเกมเก่าๆในช่องออกไปนะครับก็เพราะว่า คือคลิปในช่องมันเยอะนะครับ มันเยอะเกินนะครับ จนมันรู้สึกแบบว่าอุ๊ยอุบาทจังเลยอะคลิปเป็นร้อยแล้วแต่ว่าคนติดตามเพียงแค่นี้นะครับ ก็ ลบไปนะครับโดยส่วนตัวผมก็ไม่ชอบอยู่แล้วเนาะ ที่ผมไปลงคลิปแล้วก็คือกูรำคาญตัวเองอะเข้าใจไหมกูก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆตัวเองแบบว่า ไม่ได้จะปั๊มยอดวิวนะแต่ว่ากลับไปดูคุณภาพอะกูเกลียดมากเลยอะกูเลยลบทิ้งนะแค่นั้นแหละนะครับ แล้วก็ที่เปิดยอดซับนี่ก็เพราะว่าอยากจะ เห็นถึงการพัฒนานะครับพัฒนาเนาะก็คือการพัฒนาของช่องกูเนี่ย นะว่าเป็นยังไงบ้าง นะจากตอนนั้นถึงตอนนี้ก็ยังเท่าเดิม หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ นะจ๊ะ แล้วกูเจอตัวอะไรมืดจัง ก็ถ้าใครที่เวลก็มาเวลตรงนี้แหละ หรือไม่แนะนำก็อย่าเวลนะครับก็ แล้วแต่นะแล้วแต่ เวล40กว่าจะได้EXP มาจึงนึงมันก็ไม่ค่อยคุ้มนะ <laughs> แล้วแต่คนนะครับแล้วก็ นี่นะครับ คือทางใต้ดินเนี่ยนะครับมันจะเป็นทางเชื่อมโอ้โหกูเจออีนี่ได้ไง กูหามึงแทบตายมึงไม่โผล่มาโผล่ตรงเนี้ย ช่างมันแล้วกัน เจอตัวก่อนออก คือทางในถ้ำเนี่ยที่เรายังปลดล็อกไม่ได้ผมนะมันจะเชื่อมกับทางต่างๆเนาะ ในแมปใหม่นะมันจะเชื่อมกันเนาะก็ ไปหาเจอกันได้นะครับ นะครับ โอเคผมเคลียร์ตรงนั้นเสร็จแล้วผมจะลองลงสะพานมา NPC พวกนี้ผมก็ตบระนาวหมดแล้วนะครับ เนาะ ต่อ3ตัวนี้ค่อนข้างจะเก่งนะครับตัวนี้ก็เก่งนะครับตัวนี้ก็เก่งเนาะเป็นตัวที่ใช้แบบใส่คอสตูมแบบว่า เฉพาะตัวเนาะ แล้วก็ ไอ้นี่โอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสู้กับไอ้นี่แล้วกันนะครับจริงๆตอนแรกอยากจะเป็นการเปิดสุ่มครีโอมากกว่าแต่ว่า ไอ้ดูคลิปเพชรมันไม่พอก็ช่างหัวมันแล้วกูจะบอกทำไม โอเคเอาตัวธาตุน้ำมาแล้วกันผมลองมาส่องนิดหน่อยละน่าจะธาตุน้ำไอ้ธาตุไฟมั้งถ้าจำไม่ผิด เนาะ โอเคสู้กันเลยกับ Joy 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 มันชื่อโจเปล่า Joy ชื่ออะไรก็ช่างหัวคุณมึงเลย โอ้โห ชุดโคตรเท่อ้าว กูคิดว่าธาตุไฟ มิดด้วย ไวแลช ฟูนิสของผมนี่ก็เวล60แล้วนะครับก็เก่งนะครับเป็นตัวที่เก่งมากนะครับบอกเลยว่าเก่ง แต่ว่า ก็เก่งแหละนะครับเก่ง กูเพิ่งโชว์ว่ามึงเก่งขนาดมึงเจอกับธาตุพืชมึงยังตีเบาขนาดเนี้ย นะครับ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมกูต้องใช้คำว่านะครับนะครับตลอดเวลานะมันน่ารำคาญกันนะเวลาตัวเองมันนั่งตัดคลิปเนี่ยแล้วมานั่งฟังตัวเองพูดคำว่านะครับนะครับเนี่ย โอเคนะครับนะครับอย่างนี้เหรอ ก็ตลกดีเหมือนกันเนาะ แต่มันก็เป็นคำติดปากแล้วนะครับว่าเห็นไหมผมก็พูดออกมาเนาะ พยายามให้มันหยาบนะครับเพราะว่า หยาบไปมันก็ไม่ทำไมกูไม่เปลี่ยนตัววะเฮ้ย ถ้านั้นต้องเจอแอตโมแคนนอนไงโคตรเบาโคตรเบา อุ้ยแรงอะโอเคเปลี่ยนเป็นสายฟ้ามาอ้าวเปลี่ยนไม่ได้ด้วยโดนติด trap ชิบหอยละ Phoenix Fire ก่อน ผมไม่ใช้แมวสู้นานแล้วเนี่ยนะ2 วันกว่าแล้วที่ไม่ได้ใช้แมวสู้เลยนะครับ เปลี่ยนไม่ได้อยู่ดีอะ แย่จัง Flamethrower ไป ท่าหมด โหแรง โอเคแถบหมดเรียบร้อย เปลี่ยนตัวมาแมวเหมียน เอ้ามันขึ้นมาแถบหมดแล้วทำไมมันช่างผมมาแล้วกัน โอ้กับแพ้ภัยตัวเองเนี่ยชิบหาย เปลี่ยนตัวสิรอเลยแมวเหมียนมาแมวเหมียน มันเปลี่ยนไม่ได้มันติดแถบอะไรวะโอ้น่ารำคาญชิบหายเลยวะ ผมจะเปลี่ยนตัวผมจะให้ตัวนี้ตายแล้วกันลาก่อนเพื่อนรัก ผมขอโทษจริงที่กูต้องปล่อยมึงตาย มา กูจะเอาแมวมาสู้ ผมไม่ได้เวลแมวเลยนะครับเวลแต่ไอตัวใหม่นะครับไอตัว ไอธาตุหินธาตุพืชอะนะกิ้งก่าตัวใหม่อะมันเก่งนะครับนะมันเก่งนะจากการที่ไปดู skill แล้วก็ ดู status มาแล้วก็ค่อนข้างเก่งอยู่พอสมควรเลยนะครับ ก็นั่นแหละนะครับก็เลยไปหาจับมานะครับ <coughs> นะครับอันนี้ เป็นเรื่องที่จะเล่าระหว่างตอนที่ไป อะไรอะไปหาจับนะครับก็คือผมได้ไปเจอนะครับไอ้แชมเปี้ยนนะครับผมในเมืองสายฟ้าเนาะที่จะอยู่บนสุดใช่ไหมจำได้ปะที่มันจะอยู่บนสุดนะครับเขาไปโผล่ในป่าแรกนะครับแล้วก็ไปท้าเราสู้ที่นั่นเนาะคือผมก็ไปสู้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้ของมานะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูกันว่าได้อะไรมานะครับ มันก็เป็นของที่จำเป็นนะครับเป็นของที่จำเป็นอยู่พอสมควรเลยนะครับแล้วก็มันก็ช่วยในหลายๆอย่างนะครับ ก็จำเป็นนะครับเป็นของจำเป็นเดี๋ยวค่อยเปิดให้ดูแล้วกันเนาะขอตบไอ้อัศวินตัวนี้ก่อน ผมไม่ได้หาว่าไอ้ตัวนี้กากนะครับแต่ตอนที่ให้เลือกระหว่างโซลิดกับตัวเนี้ยผมไม่ลังเลเลยที่เลือกโซลิดนะครับคือเห็นปุ๊บกูเห็นโซลิดกูกดโซลิดก่อนอะ เพราะในใจก็ชอบอยู่แล้วเนาะแล้วก็อยากได้มันอยู่ในทีมเหมือนกันนะครับ ไม่ได้เพราะมันเก่งเลยนะเพราะมันเท่นะครับเนาะเหมือน คาเมนไรเดอร์โจ๊กเกอร์นะครับเหมือนมากและเท่มากชอบไปการส่วนตัวชอบมากนะจ๊ะชอบจริงๆโอเคเป็นตัวเอาเฮ้ยเดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆแล้วลืมโมเบลเลยลืมโมเบลโทษโซลิด เย่ ออกมาลูกเปลี่ยน โคนิชาโคนิชา เหมือนร่างแรกมันอะมาริชา แจ๊บ คือตัวนี้มันเน้นเขาเรียกอะไร มันเน้น defense นะครับแต่ว่า defense โคตรน้อย defense น้อยมากงงเด้อแถมโดนตีไม่กี่ทีก็จะตายหงแล้วอะแต่ว่าตัวนี้ข้อดีคือ buff มันเยอะนะครับ buff มันดีมากแล้วก็ skill มันค่อนข้างที่จะแรงนะครับ แรงเลยละนะแรงเลยละรอเรือรอริงรอเรียวรี แต่ skill มันก็โกงนะครับเห็นไหม skill ต่อเนื่องเนี่ยอันนี้ก็ใช้ไป ติดพิษติดเป็นไงโดน combo ไปดิเจื้องเข้าไป ติดพิษซ้ำสองไปลูก คือตายโหสุดยอด โซลิก็เวลเพิ่มรัวๆ ตอนนี้ผมเอาไปตัวนี้ผมก็ใช้วิธีนี้แหละนะครับผมนะเปลี่ยนตัวแล้วก็ได้เวลมาเงี้ย ตอนเป็นหนูนี่ก็ไม่ใช่กากนะครับเป็นหนูก็เก่งนะเหมือนกันเนาะไม่ได้กากนะครับตอนแรกผมไม่ได้ว่าเป็นตัวกระจอกจริงๆมันเก่งนะครับ เก่งในระดับหนึ่งเลยล่ะนะเริ่มติดคำนี้ละ โอเค โจเลย เจอเหลินเจอเหลิน โอเคเทรนเนอร์โอเค เจอรี่ฮะ โอเคได้ของมาด้วยนะครับผมนะได้ที่ฮิวใหญ่มาเนาะ ขอบคุณมากนะครับข้างหลังก็ไม่ต้องนะครับเกรงใจโอ้เมืองใหม่โอเคเหมือนกูรู้ทางกูเดินมาเฉยเลย มีมอนอะไรแปลกๆไหม อุ้ยอู้มาน้ำ ในบ่อลาวาด้วย มีของอะไรแถวนี้ป่ะเนี่ยแถวนี้ป่ะเนี่ย โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ้าวหมากูตายนี่ว่ะ ก็ แนะนำก็คือให้ซื้อของพวกนี้มาเยอะนะครับตังค์มันได้เยอะอยู่แล้วนะครับ แล้วก็นั่นแหละนะครับนี่ได้ฮิวใหญ่นี้มานะครับ ซื้อไว้เยอะเลยนะครับไม่ต้องกลัวเสียตังค์นะครับมันจำเป็นอยู่แล้วนะครับ จำเป็นนะครับจำเป็นเนาะเหมือนที่หน้ากาบ้าใช่ไหม ไม่ใช่เดี๋ยว โฆษณาอะไรวะที่มันบอกจำเป็นจำเป็นน่ะ ทำไมกูไปพูดว่าดีน่ากาบ้าช่างหัวมันแล้วกัน เวล59ลูกเอ้ย กูเวลที่แถวนี้ได้เลยเนี่ย โอเคทางเอ้า อุ้ย โอเคนะครับก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิป สั้นๆหรือเปล่า ประมาณนี้แล้วกันนะครับไม่ได้มีอะไรมากเนาะก็แนะนำสิ่งต่างๆนะครับแล้วก็เปิดแมปให้ดูแล้วกันอุ้ยหมาอู้ เฮ้ยมีหมาด้วย อุ้ย โอเคนะครับ ก็ หมาเต็มเลยว่ะถ้าใครอยากได้หมาก็มาจับแถวนี้ก็ได้เนาะ เฮ้ยอู้ โอเคแถมเลยแล้วกัน อ้าว ให้เลือกหรือว่าอะไรอะ เก็บไปเลยเหรออ๋อต้องมาทำภารกิจก่อนนะครับแล้วค่อยกลับมาเอาเนาะ เฮ้ยอยากได้ตัวนี้น่ารักนะครับจิ้งจอกตัวนี้น่ารักเนาะ ถ้าดูในวิกินี่มันน่ารักมากเลยนะครับ โอเค งั้นเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ ละกันนะครับ ไว้เจอกันตรงเนี้ยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในตอนหน้านะครับไม่รู้ว่าจะได้อัดชาติไหนนะเพราะว่า ช่วงนี้นี่คือไม่ว่างจริงๆนะครับ มรสุมของงานค้างและงานเก่าจากรอดอเนี่ยมันเยอะมากนะครับ แถมก็ใกล้สอบแล้วนะครับสำหรับผมเนาะแล้วก็งานนี่แบบ คือผมเป็นคนที่ขี้เกียจมากไงก็คืองานแบบค้างแบบ เยอะมากนะครับ ก็เลย ต้องมาเคลียร์กันภายใน 2-3 อาทิตย์นี้นะครับ ก็ นั่นแหละนะครับก็ นั่นแหละนะครับ ก็ไว้เจอกันนะผมนะหลังจากงานเสร็จไม่ก็อยากจะทำเมื่อไหร่ก็เจอกันเมื่อนั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องไปจริงๆแล้วนะครับบอกจะไปตั้งนานแล้วมั้ง เอาไว้เจอกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ จ๋อม สวัสดีครับ